เดินทางตั้งแต่เช้า ไปหมอกซากุระเชียงตุงโอ้ย เชียงตุงด้วย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง สามโมงสี่โมงแล้วมั้ง สี่โมงสี่สิบสองนาที จะไปกันเลย ไปเจอกันนะฮะ ไปแล้วนะทุกคนไปแล้วนะฮะ ออกมาแล้วในเมืองท่าขี้เหล็กนะครับผม ตอนนี้เราจะเอ่อมุ่งไปเชียงตุงนะครับผม เราจะไป อะไรนะบอกซากุระนะฮะ ไม่รู้ว่าหลานที่นั่นเขาจะตรวจหรือเปล่านะฮะหมายหมายถึงว่าจะเส เสไอ้นี่จมูกหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันนะฮะทุกคน ถ้าคลิปมันถ่ายไม่ไหวก็จะไม่ถ่ายนะฮะ แล้วก็ระยะทางก็มัน ไกลด้วยก็จะถ่ายเป็นทีละท่อนทีละท่อนไปนะฮะทุกคน โอ้เย็นมากเลยทุกคน ถ้าไปถึงที่นู่นน่าจะมีหมอกนะทุกคน น่าจะมีหมอกอยู่ หมอกหมอกลงนะฮะหมอกลง หมอกลงนะฮะ มันไม่เห็นอะไรเลยมันมืดมากทุกคน มันมืดมากเลยทุก ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถนะขายรถนี่แหละ จะเป็นร้านรถรถใหญ่ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะทุกคน โอ้ my god โอ้ ช่ำเลย โอ้หนาวหนาวหนาว เป็นร้านไปหมดเลย รู้สึกว่าอืม หอมอย่างวะ หอมหอม หอมอีหลี หอมเลยหอมเลย โอ้สว่างมากทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงลานเก๊กไม้ยางแล้วนะฮะทุกคน มาถึงตาช่างนะฮะตาช่างก็เรียกว่าอะไรนะไม้ยางนะฮะ มาอยู่ที่ไม้ยางแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน ถึงไม้ยางแล้วนะฮะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เอ่อด่านบึงแพรกนะฮะทุกคนเรามาถึงด่านบึงแพรกแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะทุกคน ทุกคนน้ำมากเลยทุกคนเปียก ทุกคนผมเปียก เปียกมวย ผมเปียกนะทุกคน ด่านมันเงียบมากเลย ดูดูรถรถเข้ามา พูดเสียงมันไม่ค่อยได้ยินเพราะว่า เยอะ เยอะมากนะทุกคน นี่นะฮะนี่คือด่านเมืองแพรกนะฮะทุกคน โอเคเราก็ไปไปอีก โอเคเราไปเจอกันอีกเลยนะครับทุกคน โอ้รถสินค้าเยอะมากเลยรถสินค้านะทุกคน จะเอาลูกแล้ว โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โหทุกคน โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ สวยไหมสวยไหม อ๋อทุกคนเช้าแล้วทุกคนด้วย โอ้ เย็นเย็นเย็น เย็นมากเลยทุกคน เปียกเปียก เปียกนะทุกคนนี่อาจจะไม่ไหวแล้ว เปียกทุกคน ไปก่อน โอ้โห สวยสวยสวย นี่นี่ ข้างหลังก็จะเป็นป่าอยู่ ที่มันสุดออกเลยอะ พูดดีแค่นะ โอ้โห โอ้ย น่าเย็นฉ่ำไปหมดเลยทุกคนเลย ว้าเย็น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  โอ้เย็น
เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทาง ร่างกายต้องการพักผ่อน ปล่อยและทิ้งเรื่องราวแห่งความทุกข์ที่ผ่านมา ชมดอกไม้ริมทางที่สดสวย ปล่อยใจกับธรรมชาติ เก็บรอยยิ้มแววตาความทรงจำระหว่างทาง
ออกไปข้างทาง ไปเข้าไปหาเราไปทุกคน
นานานา
โอ้โอ้
นา นานา
เย็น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 
นา นานา นานา ให้ป่าเขาลำธารฉลมใจ ออกไปเผชิญโลกกว้าง หยุดความคิดที่มันวุ่นวายใจปล่อยวาง
ไปเลย
มองดูดาวบนท้องนภา
ไปเลยไปเลย โอ้โอ้โอ้
ปล่อยเวลาค่อยๆเคลื่อนไป
โอ้ไป
ฟังเสียงนกบรรเลงบทเพลงบรรเทาจิตใจ
โอ้ออกไปดีกว่าเนาะ โอ้ ไปแล้วหนึ่งอันทุกคนเลย มาบน ไม่กดเสื้อไทยเออ เออเออไป
เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทาง ร่างกายต้องการพักผ่อน ปล่อยและทิ้งเรื่องราวแห่งความทุกข์ที่ผ่านมา ชมดอกไม้ริมทางที่สดสวย ปล่อยใจกับธรรมชาติ เก็บรอยยิ้มแววตาความทรงจำระหว่างทาง นานา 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 นานา
เดี๋ยวมันจะออกมาทุกอันแล้วเนี่ย ถ้ามันออกหมดก็จะไป
เธอทำให้ดอกไม้ ในมือฉัน มีความหมาย
รถมันไวมากเลย
เธอทำให้ฤดูหนาว ไม่รู้สึกเหงา อีกต่อไป เธอทำให้รอยยิ้ม ที่จางหาย กลับสดใส เธอเปลี่ยนโลกฉันทั้งใบ ด้วยหัวใจ ของเธอเอง เธอคือดวงตะวันของฉันในยามเช้า เธอเป็นดังหมู่ดาวในคืนที่สดใส เปรียบเธอเหมือนลมทะเลที่พัดพาให้ใจล่องลอยไปจนไกลสุดแสนไกลเธอคือทุกสิ่งที่หัวใจของฉันได้พบเธอ เธอคือดวงตะวันของฉันในยามเช้า เธอเป็นดังหมู่ดาวในคืนที่สดใส เปรียบเธอเหมือนลมทะเลที่พัดพาให้ใจล่องลอยไปจนไกลสุดแสนไกลเธอคือทุกสิ่งที่หัวใจของฉันได้พบเจอ เธอทำให้ดอกไม้ ในมือฉัน มีความหมาย ไม่รู้เวลาอีกเมื่อไหร เราจะได้พบกัน ก็ยังเฝ้ารอให้ถึงวัน ที่จะได้พบเจอ ความทรงจำที่ฉันมีต่อเธอ มันยังคงงดงาม เสมอมา ผ่านวันเวลานานนาน ก็ไม่เคยลบเลือน รอยยิ้มของเธอคอยย้ำเตือน บอกให้ใจเฝ้ารอ หากวันหนึ่งได้พบกันอีกครั้งฉันจะบอกรักเธอ ให้ได้ยิน นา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  นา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 นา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 
มาเจอด่านซะด้วย มาเอาตังค์นะสุดพอดีโอ้โหตายตาย เจอด่าน
หากการเดินทางของฉันและเธอ ได้พบกันอีกครั้ง มันคงจะดีหาก
ด่านเชียงตุงแล้ว <laughs> มาถึงด่านแล้วนะครับทุกคน
เจ้าเงินไม่เอาเงินนะ อยากมีนา
อันนี้หลานแกมาเปียวเตือนเลยคน ด่านเชียงตุงครับด่านเชียงตุง
บวกนะ
อืม
พาทุกคนนังอ่ะ
ใส่ผ้าปิกุลองอ่ะ
เมี่ยง
ตอนนี้ก็กำลังจะไป
มั่งใส่ดู
ใส่อะไรก็บนตูดนะ
ใส่ อืม หลัง อย่างนะมาเทมันนะ มาเทมันสองดำหน่อยนั้นร้อนเนี่ย สวยผมใส่ตัวเนี่ย อืม ไอ้เฮ้มันไปเชียงหมดเลย
เดี๋ยวเราจะไปตลาดนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกาดตลาดใหญ่ ของเมืองเชียงตุงนะทุกคน โอ้เย็นนะ เหมือนแอร์เลย ทางมา ตัดสิวลง ไปไปไป คำถามยัง
ไป ไปเตียนพยัง
ถึงแล้วนะคะมาถึงเชียงตุงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเจอ ตลาดใหญ่ของในเมืองเชียงตุง
เออเขามาไปที่พยังเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะไปหมอกที่ซากุระกันนะ เดี๋ยวเรา คนเงียบทุกคนคนเงียบมาก บรรยากาศก็เย็นมากนะทุกคน โอ้นู่นเส้นตั้งมันดีเฮ็ดกับตั้งหลวงพ่อนู้โอ้ไม่ใช่เส้นตั้งใหม่ โอ้ยคนทำเส้นทางใหม่อีกแล้วนะทุกคน เยอะมากเลย ในเมืองเชียงตุงนะตอนนี้ เอาเราเสียวเนอะ <laughs> พี่ป้ายังไม่ได้กินข้าวเติมนั่น <laughs> ในกาลงมีเออเขาอ่ะข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวซอยอย่างมีหมดข้าวซอยหน่อยข้าวฟื้น ข้าวฟื้นโถมีเสียงหมดนะ
มา ขับรถไฟมาหน่อยด้วย
โอ้เสาไฟนะทุกคน
ไฟเมืองมานวางอยู่
เสาไฟใหญ่ เสาไฟใหญ่นะทุกคน
นั่นมีเด้อ อ๋อไพ่เป็นจิ้งจ้องอ๋อไปตาจิ้งจ้องเขามา
นักเลงโอ้
เออมันแห้งเนี่ยอีเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
อ่าตัวตื่นตัวรถเนี่ย คนของฉัน อ่า
เกือบเกือบเกือบ เกือบแล้วทุกคน จะนอนไม่เลือกผมปืนหรอก
ให้เดียวผมปืนนะ
ตายตาย คนตั้งกลุ่มกับจับซี่บน ตีข้ามพุ่นข้ามเนาะพี่เลือกเป็นปืนทั้งนี้เนาะ พอตัวด่วนโรงเรียนเขามาปุดเขารู้แน่ คนกับลงเรียน
มันด่า เออ
กับโรงเรียน
มันไม่ มันไม่ใช่มันเดียว
อันนี้คือกลางในปลายหรือว่า
เชื่อเชื่อ คือนะ โอ้เดียวนะ
มารู้ให้มันโอ้เย็นแล้วเนาะ เรามาถึงแล้วนะทุกคน กลางเย็นแล้วนั่นกลางเย็น
อย่าง
ในสกีมัน
อืมสัก
นะทุกคน วันนี้สิตับในน้ำที่น้ำเอากลางเย็นเนี่ย
นะ ตกยา
โหลสกีไม่ต้องลงเลยเขาดีชุกชักเลย
ว่า
มาถึงในเมืองแล้วนะฮะ มาถึงที่นี่แล้วรู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปทุกอย่าง ก็มากับพ่อกับแม่ก็มีความสุข ในความทรงจำเหล่านั้นตอนที่มาเที่ยว อะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดทุกอย่าง ทุกสิ่งก็มันก็ เลือน พวกแต่ล้วนควร เวลาที่มาเที่ยวรู้สึกครั้งแรก เราก็ดีใจมากๆ จะเป็นความทรงจำเราจะถ่ายคลิปนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึก ที่ไปเที่ยวกับครอบครัว ความรู้สึกของเราที่เราจะไม่มีใครก็ได้ แต่การที่เราอยู่กับพ่อแม่เราก็มีความสุข ไปไกลเดินทาง อากาศเย็นอากาศหนาว ไปเจออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพื่อเรามีความสุข ต้นไม้นี้มีพันร้อยปี เก่าแก่มาก ต้นสูงๆ สะพานนี้ก็จะเป็นสะพานที่เขาถ่ายรูป สะพานที่เขาชมวิว ถ้าเราไปคนเดียวก็รู้สึกไปโฮมสเตย์มันก็ไม่มีนะที่พม่า เพราะว่าเชียงตุงก็เหมือนกับว่า เอ่อ รัฐฉานของคนไทยใหญ่ก็ว่านะคะ อ่า ก็เหมือนคนไตนี่แหละ ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ